8 คนดัง ที่ชีวิตจริง ยิ่งกว่าละคร 1. แอนทองประสม นับได้ว่า แอนทองประสม เป็นนางเอกสาวรุ่นใหญ่เบอร์ต้นๆคนหนึ่งของเมืองไทย ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาแล้วนานกว่า 20 ปี โดยที่เธอยังไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนเธอได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไทยตัวจริง แต่เบื้องหลังชีวิตก่อนที่จะมาเป็นเจ้าหญิงนั้นในวัยเด็ก แอนเกิดในครอบครัวที่ยากจน ทำให้แม่ต้องส่งให้แอนไปอยู่กับยายแค่2 คน และต้องดำเนินชีวิตโดยผ่านความยากลำบากยากจนมาแล้วอย่างโชกโชน โดยแอนต้องทำงานหลายอย่าง เพื่อหาเงินมาเป็นค่าข้าวค่าขนม หรือต้องรับจ้างล้างจานในโรงอาหาร เพื่อแลกกับการได้กินข้าวฟรี หรือกระทั่งว่าในสมัยก่อนแอนและคุณยายจะมีรองเท้าเพียงแค่คู่เดียวที่จะต้องใช้วิธีสลับกันใส่ แต่แอนก็ยืนยันว่าเธอมีความสุขกับชีวิตในวัยเด็ก เพราะแอนได้รับความรักจากคุณยายอย่างเต็มที่ กระทั่งเมื่อเธอมีชื่อเสียงโด่งดัง เธอก็ยังคงแสดงความกตัญญูและดูแลคุณยายอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง 2. เอ๋มณีรัตน์คำอ้วน ครั้งหนึ่ง เอ๋มณีรัตน์ซึ่งผู้ชมมักจะจดจำเธอได้ในบทบาทของพยาบาลนุ้ยจากหนังเรื่องเพื่อนสนิท เอ๋ได้เคยเล่าว่าเธอเป็นลูกครึ่งไทย บังคลาเทศ โดยคุณพ่อเป็นชาวบังคลาเทศที่ประกอบอาชีพขายโรตี และตั้งแต่ป.2 เอ๋ก็ต้องช่วยคุณพ่อออกไปขายโรตี ซึ่งเธอต้องทำเป็นทุกอย่างทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการหมักแป้ง หั่นแป้ง ตีแป้ง ทอดแป้ง หรือห่อโรตีใส่กระดาษ แต่เพราะทุกคนในครอบครัว ต่างให้ความร่วมมือช่วยกันทำมาหากิน ทำให้ในที่สุดฐานะภายในครอบครัวของเธอจึงเริ่มมั่นคงขึ้น ทว่าต่อมาคุณพ่อกลับประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ทำให้ภาระหน้าที่ทั้งหมดต้องไปตกหนักที่คุณแม่เพียงผู้เดียว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ เอ๋มณีรัตน์ไม่มีเงินเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยสงขลาจนจบ และต้องหันไปลงเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแทน จะได้มีเวลาทำงานในวงการบันเทิง เพื่อหาเงินมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้ด้วย เธอจึงเป็นหนึ่งในดาราสาวของไทย ที่มีทั้งความขยัน ความอดทน และความกตัญญูอย่างน่าชื่นชม 3. แพท ณปภา ผลงานการแสดงของแพท ณปภา ช่วยเรียกเสียงหัวเราะ รอยยิ้มและสร้างความสุขให้แก่ผู้ชมชาวไทยมานานหลายปี แต่เบื้องหลังชีวิตจริงของดาราสาวคนนี้กลับไม่ได้มีแต่ความสุขสนุกสนานเหมือนชีวิตในละคร เนื่องจากคุณแม่ของแพทป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ซึ่งเป็นโรคที่มีอาการหลงลืม ทำให้ต้องคอยดูแลตลอดเวลา ซ้ำร้าย คุณแม่ยังเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มอย่างรุนแรง จนทำให้ไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้อีก แพทจึงต้องคอยเฝ้าปรนนิบัติคุณแม่ให้ใกล้ชิดมากขึ้น ควบคู่กับการดูแลพี่สาวที่พิการแต่กำเนิดอีกด้วย นอกจากเธอจะต้องรับภาระในการดูแลคุณแม่กับพี่สาว และแบกรับรายจ่ายเพียงคนเดียว เดือนละกว่า 300,000 บาทแล้ว แพทยังเคยถูกคุณพ่อฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าเลี้ยงดู ซึ่งศาลได้ตัดสินให้เธอต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้แก่คุณพ่อทุกเดือนไปตลอดชีวิตอีกด้วย ดังนั้นเบื้องหลังการแสดง รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของแพท ณปภาจึงเต็มไปด้วยการรับมือกับภาระความรับผิดชอบต่างๆมากมาย ที่สุดแสนจะหนักอึ้งนั่นเอง 4. 1. จักรวาลเสาธงยุติธรรม โปรดิวเซอร์คนเก่งของรายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ และรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้อง เคยเปิดเผยออกสื่อหลายครั้งว่า ชีวิตในวัยเด็กเขาเคยเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในสลัมคลองเตย แหล่งรวมยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท โดยบ้านของเขาอยู่หลังเมรุเผาศพวัดคลองเตยใน แม้ความยากจนจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาไม่มีเงินสำหรับการเรียนดนตรี แต่เพราะความขยันผสมกับความดิ้นรนพยายามทำให้ในที่สุดหนึ่งจักรวาลก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งกับงานสายดนตรี โดยเขาไม่เคยอายที่จะบอกใครต่อใครว่า ชีวิตในวัยเด็กของเขานั้น คือเด็กยากจนจากสลัมคลองเตย 5. หญิงลีศรีจุมพล หนึ่งในนักร้องหญิงชื่อดังของไทย ศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่ชีวิตในวัยเด็กต้องล้มลุกคลุกฝุ่นมาไม่น้อย กว่าที่จะลืมตาอ้าปากและมีชื่อเสียงโด่งดังได้อย่างเช่นทุกวันนี้ หญิงลีเคยเผยว่า พื้นฐานทางครอบครัวของเธอนั้นเป็นครอบครัวชาวนา และเธอต้องออกมารับจ้างร้องเพลงตั้งแต่สมัยม.ต้น ซึ่งต่อมาเธอก็ตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพ โดยเข้ามาทำงานเป็นสาวโรงงานในช่วงเวลากลางวัน และรับจ้างร้องเพลงในช่วงเวลากลางคืน จนกระทั่งได้รับฉายาว่าลำซิ่งเมียงู กระทั่งได้มีโอกาสมาเทสเสียง เธอก็ได้นำเพลง ลำซิ่งมีงู มาใช้ร้องในการทดสอบ แต่เพราะเนื้อหาที่ไม่ค่อยเหมาะสม จึงทำให้เธอไม่ได้รับการคัดเลือก ปี 2556 หญิงลีศรีจุมพล ได้มาแจ้งเกิดจากเพลง ขอใจแลกเบอร์โทร ที่โด่งดังและติดหูไปทั่วประเทศ 6 ยุ้ย จีรนันท์มโนแจ่ม ใครจะเชื่อว่านางเอกสาวสวยตัวเล็กๆอย่างยุ้ยจีรนันท์จะเป็นคนที่ต้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะก่อนหน้าที่จะเข้าวงการ เธอเริ่มต้นจากคนไม่มีอะไรเลย และเริ่มทำงานเป็นทั้งเด็กเสิร์ฟและรีเซพชั่น โดยยุ้ยเคยเปิดเผยว่าตั้งแต่จำความได้ ยุ้ยก็โตมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน และต้องอยู่กับคุณตาคุณยาย ซึ่งไม่เคยมีสมบัติหรือไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองเลย กระทั่งเมื่อตัดสินใจเข้ามาอยู่กรุงเทพ ก็มากันแค่กระเป๋าคนละใบกับแม่ และพักอาศัยอยู่ในห้องเช่าสี่เหลี่ยมเล็กๆ เงินก้อนแรกที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็เป็นเงินรางวัลที่ได้มาจากการประกวดดัชชี่ มันเป็นรางวัลที่เยอะมากสำหรับเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นในปี 2544 เธอก็ได้เล่นละครเป็นครั้งแรก คือเรื่องคมพยาบาท จนเริ่มมีชื่อเสียงและโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ 7 ตุ้ย เกียรติกมลล่าทา หรือ ตุ้ย AF3 หนุ่มนักล่าฝันจากบ้าน AF ที่ใช้ชีวิตโดยเริ่มจากพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อหาเงินมาช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว ซึ่งเขาเคยผ่านการทำงานมาแล้วหลายอย่าง ทั้งการเป็นเด็กส่งน้ำแข็ง พนักงานขายซาลาเปา พนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเด็กเก็บตัวที่โรงหนังจนต่อมาเขามีโอกาสได้มาสมัครประกวดร้องเพลงในรายการ True Academy Fantasia ซีซั่น 3 และได้รับรางวัลชนะเลิศ จึงกลายเป็นคนที่เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น 8 จ๊ะ นงมณีมหาไทย เริ่มจากเป็นสาวน้อยนักร้องที่รับงานฟรีแลนซ์ตามผับตามบาร์หรือตามงานว่าจ้างทั่วไป เพื่อหวังว่าจะเป็นการช่วยหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ดังนั้นไม่ว่ามีงานจ้างร้องเพลงที่ไหน จ๊ะจึงไม่เคยเกี่ยง กระทั่งคนเริ่มรู้จักชื่อของเธอมากขึ้นจากคลิปเพลง คันหู ที่โด่งดังจนทำให้เธอสามารถก้าวเข้ามาเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของค่ายลูกทุ่งชื่อดังอย่างอาสยามได้ในเวลาต่อมา